สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับการสาธิต การทำความสะอาด
干冰清洗燃烧室积碳。
เครื่องยนต์ ด้วย
干冰清理缸内积碳，不需要分解发动机，只需要拆掉火花塞，不会破坏发动机原有的装配精度，
dry ice หรือว่าน้ำแข็งแห้งนะครับ ก็จะเป็นคลิปจากที่เมืองจีนมานะครับผม
是目前最安全高效的清理积碳方式。
อันนี้ก็กำลังถอดระบบจ่ายไฟฟ้าออกนะฮะ
清洗前用内窥镜检查缸内积碳情况，
เพื่อให้เห็น นี่มาใช้กล้องนะครับส่องให้ดูนะครับ
现在是这个样子，等下洗完看看什么效果。
ระบบ หัวฉีดต่างๆนะฮะ ลูกสูบต่างๆเป็นยังไงบ้าง
开始添加干冰。
สกปรกมากนะครับ พอดีอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เนี่ย อาจจะมองไม่ชัด แล้วก็โหลดน้ำแข็งแห้ง
打开高效干冰清洗机开关，
กดปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ปรับปริมาณน้ำแข็งแห้ง จากนั้นตามด้วยแรงดัน
调整到合适的出冰量，
ในการทำความสะอาด
确认气压压力，
ลองดูได้เลยนะครับ
开始施工。
ก็ค่อนข้างง่ายนะครับนายช่างทั้งหลายสามารถทำงานได้โดยง่ายเร็วกว่าสมัยก่อนเยอะ
高速的干冰颗粒迅速剥离活塞顶积碳，脱落的积碳颗粒顺着反向气流被吹出。清洗结束，
นี่ครับดูนะครับ before และ after นะครับ
用内窥镜看下效果。
จะเห็นว่าสะอาดมาก
之前的积碳都被完全清理掉了，活塞顶原有的金属光泽显露出来。
คราบเขม่าก็เกลี้ยงนะครับ
大家好，看到我手里拿的是一个刚刚
ต่อไปก็ เป็นไอเฮียบ้างนะครับ
干清洗完的汽车活塞，
อันนี้ก็ ถอดออกมาให้ดูเลยนะครับ
上面的积碳已经洗干净了。
อันนี้เป็นตัวที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับมาวาง side by side ข้างๆกันเลยนะครับ
那么在没洗之前，来一个对比一下，这两个颜色，一个清洗完了，还有一个还没清洗的。
ลูกสูบก่อนและหลังนะครับ
看到没有清洗的
นี่ถอดออกมาให้ดูเลยนะครับ
上面有很多的积碳。为了更好的展示直观的清洗过程，接下来我们再来清洗一遍。
นายช่างก็ลองดูได้ครับ ถ้าเป็น เจ้าของอู่นะครับอันนี้ก็ ประหยัดเคมีน้ำยา แล้วแทบจะไม่ต้องทำความสะอาดเก็บกวาดภายหลัง งานเลยนะครับ นะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ วันนี้เห็นเลยว่า ทำงานง่าย
效果棒棒的，赫格气保干冰清洗机更环保、更清洁、更高效。
นะครับ ยังไงก็ท่านใดสนใจจะเป็นตัวแทนสามารถติดต่อหลังไมค์ได้นะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ